การใช้ Feature A I voice command สั่งสร้างเอกสารการขายด้วยเสียงแทนการคีย์ด้วยคน กดเข้าระบบขาย กดรับคำสั่งซื้อจากลูกค้า กดเพิ่ม เลือกวันที่เอกสารเป็นวันที่ แปด กันยายน กดตกลง กดสั่งด้วย เอ ไอ กดขณะอนุญาตขณะเข้าชมเว็บไซต์ ขาย ฟาร์มเฮ้าส์ขนมปังโฮลวีต จำนวน หนึ่งพันสามร้อย หน่วย แอลฟี่ทูโทน จำนวน ห้าร้อย หน่วย ให้กับ บริษัท จำดี จำกัด ชื่อลูกค้า จำดี จำกัด สินค้าเป็น ฟาร์มเฮ้าส์ขนมปังโฮลวีต สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งพันสามร้อย หน่วย มูลค่า สองหมื่นหกพัน บาท แอลฟี่ทูโทน รสนมและสตรอเบอรี่ ห้าร้อย หน่วย มูลค่า ห้าพัน บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม จะเป็นมูลค่ารวม สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท กดบันทึก